หวัดดีครับเพื่อนๆวันนี้วันหยุดสุดสบายผมมาอีกแล้ว วันนี้นะครับมีหนึ่งเรื่องมาคุยกับเพื่อนๆนะครับสหายสอบถามมาเกี่ยวกับอัปเดตการทำสี Cerakote ที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างและสี Cerakote มันดียังไง มันเหมาะควรที่จะทำกับบีบีกันไหมหรือผมวันนี้ก็เลยมาคุยกับเพื่อนๆนะครับเผื่อจะเป็นแนวทางประโยชน์เนาะก็คือผมได้ทำ Cerakote กับ บีบีกันปืนสั้นอัดแก๊สของผมทั้งหมดอยู่ตรงหน้านี้นะครับก็คือทำมา6กระบอกนะครับสี Cerakote คือผมหาข้อมูลมาจากในเน็ตต้องขอบคุณข้อมูลในเน็ตเนาะใน Google ไม่มีข้อมูลเชิงลึกนะครับ <laughs> ก็ไม่ได้ รู้ละเอียดนะก็เป็นคร่าวๆมาเล่ากับเพื่อนละกันจะไม่มีเทคนิคอะไรทั้งสิ้นนะครับการทำสี Cerakote คือการทำผิวปืนด้วยเซรามิกป่นเป็นผงที่ไม่ซ้ำขนาดกันพ่นลงปืนและอบด้วยความร้อนสูงมีเฉดสีมากมายมีคุณสมบัติกันสนิมทนต่อรอยกัดกร่อนขีดข่วนนะครับหรือเรียกว่า ceramic coating นั่นเองนะครับการทำสี Cerakote คือการทำผิวอาวุธปืนและอุปกรณ์อย่างอื่นเช่นผมเคยเห็นถ้วยแก้วเยติเขาก็ทำโครงจักรยานเขาก็ทำนะครับแต่การทำสีอาวุธปืนไม่ได้มีแค่ Cerakote นะมีหลายแบบนะครับทั้ง ชุบโครม hard chrome ทำ nitride PVD แล้วก็อีกหลากหลายนะแล้วแต่ร้านลักษณะที่เขาทำนะครับแต่การทำ Cerakote นี่ก็คือหนึ่งในนั้นซึ่งทำมานานแล้วแหละแล้วก็ผมว่ามันโอเคนะข้อเสียของมันคือราคามันจะสูงหน่อยนะครับการทำสีด้วย Cerakote นะแต่เห็น การทำสีสมัยนี้ก็แพงๆนะการทำสีอาวุธปืนนะโอเคถ้าอย่างนั้นเรามาอัปเดตดูนะครับว่าการผมที่ทำสี Cerakote มาจะเป็นยังไงบ้างในตอนนี้นะครับเริ่มจากกระบอกนี้นะครับก็คือตัวนี้ ก๊อก 18C นะครับตัวนี้เป็นของ HK3P นะครับนี่เพื่อนๆเห็นชัดไหมไม่แน่ใจนะครับของ HK3P นะตัวนี้ทำ Cerakote เนื่องจากสีเดิมมันไม่สวยนะสีสไลด์เป็นสีเทาๆนะครับเคยลงคลิปไปเมื่อน่าจะ8-9 ปี 10 ปีแล้วมั้งนะตอนนั้นตัวนี้ทำมาราวๆ 8-9 ปีนั่นแหละประมาณนั้นทำแต่สไลด์นะครับตัวนี้ไม่ได้ทำที่ร้าน Cerakote โดยตรงก็คือร้านสยาม Cerakote ที่ผมทำประจำนะอันนี้ผมส่งทำกับร้าน iTech นั่นเองนะครับตอนนั้นยังไม่รู้จัก Cerakote สยามนะครับจากที่ผมวิเคราะห์ดูแล้วก็ดูตรงหน้านะครับคือยังเนียนอยู่นะครับสีใช้ได้ แล้วก็ มีแค่ตรงขอบๆนั่นเองที่มีการแบบเสียดที่แบบโดนแรงๆเสียดสีอย่างเงี้ยมันก็มีถลอกบ้างนะครับแต่ไม่ได้น่าเกลียดอะไรนะ ไม่มีสีของ เนื้อวัสดุที่พองขึ้นนะครับใช้ได้คือในส่วนตัวของผมถือว่าโอเค แล้วก็งานดีนะครับแล้วก็อันนี้ผมใส่ตู้ไว้นะ 8-9 ปีแล้วก็ยังดีอยู่เขาว่านะทนน้ำมันทนความชื้นทนอะไรนี่มันก็ทนจริงๆนะครับอันนี้ก็คือตัวแรกที่ผมทำมาเมื่อปีนั้นนะครับโอเคถ้างั้นเดี๋ยวเรามาดูตัวต่อไปดีกว่านะครับกระบอกต่อมาที่ผมทำนะครับก็คือเจ้าตัวนี้นะครับ M1943 จาก WE เช่นเดียวกันนะครับเจ้าตัวนี้นะครับที่ทำเพราะว่า ไม่ marking มันไม่สวยผมไปยิงลาย marking ใหม่นะครับเมื่อยิงลาย marking ใหม่เราต้องจำเป็นจะต้องทำสีใหม่นะครับก็เลยเลือกวิธีการ Cerakote อันนี้ก็ไม่ได้ส่ง Cerakote สยามเองนะครับให้ ร้านคุณนกนะครับ Laser Custom Idea นะครับยิงลายแล้วก็ส่งทำสีให้นะครับตัวนี้ก็ผมพิจารณาจากตรงนี้นะครับเนื้องานก็ยังดีอยู่นะครับ สีผิวไม่มีพองไม่มีอะไรเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็มีจุดหนึ่งที่เคยคุยไปเมื่อคลิปนู้นเหมือนกันนะครับก็คือจุดนี้นะครับไม่แน่ใจว่าเพื่อนเห็นหรือเปล่านะครับคือเรื่องของเรื่องอะผมไปฟาดกับขอบโต๊ะเนื่องจากแบบไม่ระวังนั่นเองนะครับมันยุบลงไปแต่สีเนี่ยมันไม่ถลอกนะครับก็คือมันเรียกได้ว่าทนอยู่นะครับคือเนื้อวัสดุเนี่ยมันเป็นอลลอยใช่ไหมของบีบีกันเนี่ยมันนิ่มมันยุบลงไปนะครับแต่สีไม่ถลอกนะสียังอยู่ยังดำอยู่แต่เป็นร่องลงไปนะครับก็ถือว่าใช้ได้นะครับตัวนี้จำปีไม่ได้นะ3ปีประมาณนี้ 2-3 ปีนะครับโอเคนะครับเป็นไงครับเพื่อนๆดูแต่นี่ไม่ได้ทำโครงล่างนะทำแต่สไลด์นะครับนี่เพื่อนจะได้พิจารณานะครับว่ามันดีจริงหรือเปล่านะครับเหมาะควรหรือว่าสมกับที่เพื่อนจะต้องอยากจะทำหรือเปล่านะครับโอเคก็บอกต่อไปครับครั้งต่อไปที่ผมทำคือผมทำพร้อมกันกับเจ้าตัวนี้นี่ครับก็คือ SIG F229 ของ V นะครับกับ ก๊อก17 UE เนื่องจากอย่างที่เพื่อนเห็นในคลิป หลายๆคลิปที่ผมทำสีโน่นนี่นั่นเปลี่ยนสีแล้วขัดเงาแต่มัน ไม่ได้ดั่งใจนะครับสุดท้ายก็เลยจะต้อง ส่งไปทำ Cerakote นั่นเองอันนี้ผม รู้จักกับ Cerakote สยามแล้วนะครับก็เลยส่งไปทำกับเขาเองไปที่ร้านเขาเองเลยนะครับก็เคยลงลิงก์ลงอะไรไปแล้วนะครับนี่จากการพิจารณาเช่นเดียวกันนะครับก็คือเนื้องานวัสดุยังดีอยู่นะครับอันนี้ไม่มีรอยถลอกไม่มีอะไรนะครับถือว่ายังโอเคอยู่นะครับใช้ได้ แถมแต่ปืนผมเก่าแล้วตัวนี้ <laughs> เฟรมเก่าแล้วแต่สไลด์ยังเงายังสวยอยู่เลยใช้ได้นะครับสีดีอันนี้ทำ2ชิ้นก็มีส่วนลดนิดหน่อยนะครับนี่ ก็17 UE นะครับแล้วก็ตัวที่ผมบอกว่าเอาไปทำพร้อมกันก็คือตัวนี้นะครับ อันนี้คือ SIG F229 จาก UE เช่นเดียวกันนะครับก็คือยิงลายนั่นเองนะครับยิงลายก็เลยต้องทำสีใหม่นะครับอันนี้ทำจากโครงบนเหมือนกันนะทำจากสไลด์เหมือนกันนะครับนี่เป็นไงครับยังสวยสดงดงามเนียน เงา คือมันสวยนะครับมันเฉดมันมีหลายเฉดนะไอ้สีดำเนี่ย ที่คนนิยมทำก็คือ graphite black ตัวนี้น่าจะเป็น graphite black นะครับแล้วก็มีอีกเฉดหนึ่งนะครับแล้วแต่เราเลือกนะเขามีเลือกที่ร้านเยอะหรือว่าถ้าเกิดทำร้านอื่นไม่ใช่ร้านนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับสอบถามได้นะครับไม่ต้องจำเป็นต้องร้านนี้ก็ได้นะแล้วแต่เพื่อนสะดวกละกันแต่ผมทำที่ร้านนี้อยู่ประจำนะครับนี่โอเคเลยนะอันนี้ส่งยิงลายกับคุณนกนะครับแต่เอาไปทำสีเองนะเพราะว่ามัน2อันเนาะได้ส่งไปอันเดียวแหละส่งไปยิงลายอันเดียวก็เลยเอากลับมาทำสีพร้อมกันกับตัวสไลด์ก๊อก17นั่นเองนะครับนี่ ให้เพื่อนๆพิจารณาดูนะครับอันนี้ราวๆ3ปีเช่นเดียวกันนะครับถือว่ายังโอเคนะครับกระบอกต่อไปที่ทำนะครับก็คือ <laughs> ตัวนี้นะครับอันนี้คือ Sig Sauer P32 M18 จาก Sig Air Pro Force นะครับ คือตัวนี้เพื่อนก็คงจำได้นะครับ ผมเปลี่ยนสไลด์ไปแล้วใช่ไหมแต่ทีนี้เนี่ยมันยังไงไม่รู้ไม่ถูกใจผมก็เลยเปลี่ยนสไลด์กลับเป็นสไลด์เดิมสไลด์แต่งก็เก็บไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันว่าจะยังไง ทีนี้เนี่ยไอ้สไลด์ตัวนี้อย่างที่ผมบอกที่ผมเปลี่ยนเพราะว่ามันโดนไอ้สารเคมีโดนกาวมันเลยแบบทำสีไม่ได้ผมลองลมดำพ่นสีแล้วมันก็เป็นคราบๆอยู่สุดท้ายผมเปลี่ยนมาใส่ผมเลยส่งไปทำ Cerakote เพื่อแก้งานมานะครับ ก็กลับมาโอเคนะครับ นี่สวยกว่าสีสไลด์เดิมอ่ะสีสไลด์เดิมมันจะเป็นอีกสีเฉดหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เป็นเฉด graphite black เหมือนกันนะครับ นี่เป็นไงครับ <laughs> เป็นสไลด์เดิมมันแหละผมไปทำสีไม่มีอะไร อันนี้แค่เอามาใส่เหมือนเดิมก็เลยทำให้มันสวยแค่นั้นเองนะครับ อันนี้ก็แค่ปีเดียวเองมั้งก็วัดอะไรไม่ได้นะ แต่ถือว่าก็ยังทนนะ เพราะว่าผมทดสอบยิงผมใส่ซองดึงออกจากซองเลยนะซองพลาสติกอะครับซองพลาสติกแข็งเห็นไหมครับ ก็เอามาให้พิจารณาเช่นเดียวกันนะครับ นี่ โอเคนะครับ ใช้ได้ ต่อไปตัวสุดท้ายล่าสุดนะครับ ก็คือนี่นะครับ ตัวนี้คือ M1911 Mini Type B นะครับของ UWE เช่นเดียวกันนะครับ ตัวนี้งานใหญ่ชุดใหญ่ไฟกระพริบเลยนะครับ ก็คือ custom ใหม่ทั้งกระบอกนะครับ อย่างที่เพื่อนเห็นนะไอตัวนี้มาเป็นแบบนั้นอย่างที่เพื่อนๆเห็นแหละ อันนี้ผมมา custom ใหม่ทั้งกระบอกเลยนะครับ ก็คือยิงลายแล้วก็ทำสีด้วยคือตัวนี้ทำกับ Cerakote ทั้งกระบอกเลยนะครับ ทั้งยิงลายทั้งทำสีด้วยนะ จะได้ทีเดียวไม่ต้องส่งไปส่งมา อันนี้เป็นสีดำอีกเฉดหนึ่งนะจำชื่อไม่ได้นะแต่เป็นอีกเฉดหนึ่งอ่ะ เคยพูดในคลิปไปเช่นเดียวกันนะครับ ตัวนี้เพิ่งทำมาไม่ถึงปีเลย ถือว่าน่าจะเปรียบเทียบอะไรไม่ได้นะครับ แต่สีสวยนะ สีนี้พอเอามันรวมอยู่ในตัวปืนแล้วนะ แล้วก็ชิ้นส่วนอะไรที่ตัดสีดำเดิมของมันนะ แล้วก็ตัวแต่งอย่างเงี้ยนะที่ผมทำต่างๆ ก็ถือว่าลงตัวดีเลยนะครับ สวยเลยนะ สีนี้เป็นสีที่สวยอีกสีหนึ่งนะ ถ้าเพื่อนสนใจไงก็เลือกเป็นสีนี้ก็ได้ครับ มันจะมีดำดำแกไฟแล้วก็ดำตัวเนี้ยเนี่ยลองดูเฉดได้ถ้าเกิดเพื่อนไป ที่ร้านหรือว่าหาดูในเน็ตนะครับ นี่เป็นไง เห็นชัดๆนะครับ น่าจะชัดนะ ตัวนี้โอเคเลยนะครับ ถ้าเกิดในอาวุธปืนนะ ไอ้วิลสันตัวนี้นะครับ <laughs> หลักแสนนะครับนี่ สุดยอดเลยนะ สวยงามตามท้องเรื่องเลยนะครับ โอเคนะครับ ก็หมดแล้วนะครับ ก็คือเนี่ยทั้งหมดที่ผมทำมาทั้งหมด 6 กระบอกนะครับ ไล่ปีแตกต่างปี 8 ปี 5 ปี 3 ปี 1 ปีไม่ถึงปีนะครับ ก็มาอัปเดตเพื่อนได้รับชมกันนะครับ ก็ลองพิจารณาดูว่าเป็นยังไงนะ แต่ความรู้สึกส่วนตัวนะครับ ผมถือว่าสี ที่ผมทำ Cerakote ทั้งหมดเนี่ยนะครับสำหรับผมส่วนตัวนะ ดีมากนะครับ แล้วก็ทนทานสวยงามนะครับ เรียกว่าใช้ได้เลยนะครับ โอเคนะครับ แต่ข้อเสียคือราคาอาจจะสูงหน่อยนะครับ ก็ เลือกตามความเหมาะสมนะครับ เพื่อนๆอาจจะ ลองหาร้าน ต่างๆ หรือจะลองไปสอบถามร้านนี้ก็ได้นะครับ ที่ผมทำนะครับ หรือจะสอบถามสืบหา ร้านอื่นๆก็ได้นะครับ ลองเช็คราคาลองดูอะไรกันไปนะครับ ก็เลือกที่เหมาะสมกับเราที่สุดแล้วกันนะครับ ก็เลยมาอัปเดตพูดคุยกับเพื่อนกันนะครับเผื่อเป็นแนวทางเลยเนาะสำหรับคลิปนี้ก็เล็กน้อยหวังว่ายังอยู่กับเพื่อนบ้างนะครับผิดพลาดในต้องอภัยนี้ด้วย ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชม สวัสดีครับ